ดื่มโสมพลัสนอกจากจะแรงดีแล้ว ยังได้อะไรอีกบ้าง ไปดูกัน กับโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ มารุ้นรวยก่อนใคร ง่ายๆ แค่ไลน์โสมพลัส แล้วส่งรหัสใต้ฝา นอกจากจะลุ้นรวยแล้ว ยังสะสม point ไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วย รู้แบบนี้ต้องดื่มโสมพลัสทุกวันแล้ว เพราะโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ สะสมง่ายๆ แลกได้ทุกคน
ที่ห้องรับรองพิเศษอาคารหนึ่งศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองรับมอบเงินเดือนช่วยเหลือสนับสนุนจังหวัดเพชรบูรณ์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จากสสจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งห้าเขตพรรคพลังประชารัฐประกอบด้วยนางสาวพิมพรพรพุทธิพันธ์นายจักรรัตน์พัวช่วยนางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์นายสุรศักดิ์อนกพันธ์และนายเอี่ยมทองใจสดจำนวน ห้าแสน บาทพร้อมรับมอบเงินสนับสนุนจังหวัดเพชรบูรณ์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จากนายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะผู้บริหารประธานสภาและสมาชิกสภาจำนวน เจ็ดแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทสำหรับการมอบเงินเดือนช่วยเหลือสนับสนุนจังหวัดเพชรบูรณ์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จากสสจังหวัดเพชรบูรณ์และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคณะผู้บริหารประธานสภาและสมาชิกสภาในครั้งนี้รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท โดยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบต่อให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อนำไปจัดสรรให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบูรณ์ในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์หรืออุปกรณ์ที่โรงพยาบาลมีความจำเป็นในการสู้ภัยโควิด สิบเก้า ต่อไป